วันนี้นะครับครูจะสอนหัวข้อเดียวนะครับหัวข้อเดียว นะครับ หัวข้อ 6.2 เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาที่เหลือนะครับจะให้ นั่งทำงานนะครับมันก็มีแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะครับ เริ่มเลยนะครับ หัวข้อที่2นะครับที่เราจะเรียนของบทที่6นะครับเป็นแรงแล้วก็การเปลี่ยนโมเมนตัม ครั้งที่แล้วเราเรียนโมเมนตัมไปแล้วนะครับทบทวนนิดนึงก็ได้นะครับคราวที่แล้วโมเมนตัมคือ P นะครับเท่ากับ m คูณกับ v นะครับ m คูณกับ v นะครับ โอเคนะแต่บทนี้แต่หัวข้อนี้นะครับหัวข้อนี้ไม่ได้เรียนโมเมนตัมนะครับเรียนการเปลี่ยนโมเมนตัม นะครับเรียนการเปลี่ยนโมเมนตัมก็คือมีโมเมนตัม2อันนั่นเองนะครับ มาดูการเปลี่ยนโมเมนตัมครับ การเปลี่ยนโมเมนตัมคืออะไรนะครับดูเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่นักเรียนเห็นก็คือเหตุการณ์แรกก็คือกอไก่ไล่ไปนะครับขอไข่แล้วก็คอควายไปเรื่อยนะครับ กอไก่รูปกอไก่ก็คือลูก เทนนิสนะครับกำลังวิ่งเข้าไปชนไม้เทนนิสนะครับ เหตุการณ์ที่2ก็คือไม้เทนนิสออกแรงตีลูกเทนนิสออกมา เหตุการณ์ที่3ก็คือ ความเร็วนะครับ ลูกเทนนิสก็จะมีความเร็วตัวเป็นตัว v นะครับโอเคนะฮะ ก็คืออย่างนี้ครับก็คือเมื่อออกแรงนะครับ F ก็จะทำให้ วัตถุนะครับคือลูกเทนนิสมีความเร็วเป็น v นะครับเดิมเป็น u นะครับลูกเทนนิสลูกเดิมถูกไหมครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วจาก u เป็น v ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมด้วยเพราะโมเมนตัมเกิดจากความเร็วคูณกับมวลถูกไหมเมื่อความเร็วเปลี่ยนมวล ไม่ได้เปลี่ยนแต่ความเร็วเปลี่ยนโมเมนตัมมันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกโมเมนตัม โทษโมเมนตัมของลูกเทนนิสก็จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไป โอเคนะ ทีนี้เขาก็ไล่สมการนิดนึงนะครับเขาไล่สมการความเร่งนะครับ ความเร่งสมการนี้นักเรียนก็จะคุ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูไล่ดูสมการ A นะครับ A ตรงนี้ นะครับสมการ A นะครับนักเรียนก็จะคุ้นอย่างนี้มากกว่านะครับที่เราเคยท่องจำกันก็คือ V เท่ากับ U บวก AT นะครับที่เราท่องจำกัน นะครับเราลองย้ายข้างนะครับลองย้ายเป็น V ลบ U ใช่ป่ะครับเท่ากับ AT นะครับ แล้วก็ย้ายมาเป็นย้าย A มา A แล้วก็ T มาหารใช่ไหมครับ V ลบ U ส่วนด้วย T เนี่ยครับ มันคือสมการอันเดิมนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่สมการใหม่หรอก มันคือสมการ V เท่ากับ U บวก AT นั่นแหละ นะครับแต่เขาจัดรูปเพื่อให้ดูให้เห็นทิศให้เห็นความเร่งนะครับให้เห็นความเร่งและแยกตัวนี้2ตัวนี้ออกมานั่นเอง นะครับ2ตัวนี้ออกมาก็คือแยก V กับแยก U ออกมานะครับแยกออกมานะครับทีนี้ถ้าเราเอา m เข้าไปคูณนะครับเอา m เข้าไปคูณ a นะครับนักเรียนดูเขาเอา m นะครับเอา m เข้าไปคูณ a เอา m ตรงนี้ นะครับเข้าไปคูณ a ใช่ปะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอา m เข้าไปคูณกับสมการเมื่อกี้นี้ตรงนี้ นะครับมันก็เลยเกิดสมการนี้ขึ้นนะครับสมการนี้ขึ้น ก็คือ F เท่ากับ mv ลบ mu ส่วน t หรือส่วนเดลต้า t โอเคนะครับ สมการนี้แหละที่นักเรียนจะต้องจำนะครับ มันเกี่ยวกับแรงและการเปลี่ยนโมเมนตัมยังไงนะครับด้านนี้คือแรงนะครับด้านนี้คือแรงถูกไหม F ด้านนี้คือ mv ลบ mu ถามว่า mv คืออะไร mv ก็คือโมเมนตัมตอนหลังถูกไหมครับ ส่วน mu ก็คือโมเมนตัมตอนแรก เอามาลบกันก็คือผลต่างนั่นเองนะครับผลต่างคืออะไรเดลต้า P หรือเราเรียกมันว่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนั่นเอง โอเคนะครับ แรงกับการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เพราะฉะนั้นนะครับสมการที่เราจะใช้นะครับสมการที่เราจะใช้ คือสมการ 6.2 นี้ ก็คือ F แรงเท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T แต่เดลต้า P คืออะไรก็คือ mv ลบ mu นั่นเอง นะครับ โอเคนะ ทีนี้ F อะครับ F คือแรงลัพธ์นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้คล้องจองกับบทที่แล้วเราก็เลยใช้คำว่า sigma F sigma F ก็คือ P ลบเดลต้า T โอเคนะ มีใครสงสัยไหมเนื้อหามีแค่นี้เท่านั้นเองวันนี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับมีแค่สมการอันเดียวเลยนะครับนั่นคือสมการ 6.3 นั่นเอง นะครับเดี๋ยวไล่สมการ 6.3 ให้ดูอีกทีเวลาเราจะใช้เราใช้ยังไง นะครับเราใช้อย่างนี้เลยนะครับแล้วแต่ว่าโจทย์ถามอะไรสมการก็จะมีรูปอยู่3รูปก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เดลต้า P นี่คือรูป เดียวกับโจทย์นะครับส่วนเดลต้า T เดลต้า T คือช่วงเวลานะครับ รูปที่2ก็คือ ที่เราจะไปใช้นะครับมันก็จะเป็น P F นะครับ ลบ P I I คือเริ่มต้นนะครับ F คือตอนสุดท้ายนะครับส่วน delta T นี่คือรูปที่2ที่เราจะใช้ นะครับต่อมารูปที่3ที่เราจะใช้ก็คือ sigma F sigma F ก็คือแรงที่กระทำนะครับมันก็เขียนเป็น mv อย่างเงี้ยครับลบ mu ส่วน delta T ก็แล้วแต่ว่าโจทย์เขาถามเกี่ยวกับอันไหนความจริงมันคือสมการเดียวกันนั่นแหละแต่เวลาจะใช้สมมุติเขาถามแค่การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมก็ใช้ สมการแรกนะครับ แต่ถ้าเขาถามอย่างอื่นเช่นเขาอาจจะให้โมเมนตัมตอนแรกมาเขาถามโมเมนตัมตอนหลังอย่างเงี้ยนักเรียนก็ใช้รูปที่2นะครับรูปที่2แต่ถ้าโจทย์ถามเกี่ยวกับความเร็ว นะครับให้มวลมาอะไรเงี้ยนักเรียนก็ใช้รูปนี้นะครับมันแล้วแต่โจทย์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนมีสมการให้เลือกใช้อยู่ทั้งหมด3รูปแต่มันเป็นสมการ 6.3 นั่นแหละ สมการนี้คือสมการ 6.3 นั่นแหละ แต่มีรูปแบบให้ใช้อยู่ทั้งหมด3รูปแบบนี้นะครับ3รูปแบบนี้ เดี๋ยวก็เลือกใช้ดูนะครับเดี๋ยวก็เลือกใช้ดูในโจทย์นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้นะครับตัวอย่าง อยู่ด้านล่าง โอเคนะครับมีใครสงสัยจะถามเกี่ยวกับสมการไหม ไม่สงสัยนะไม่สงสัยครูถามนะสุภกิจอยู่ปะครับ สุภกิจ ไม่อยู่กิตทีอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับ
กิตที PI คืออะไรฮะ PI
โมเมนตัมเริ่มต้นครับ
ตอน โอเคแสดงว่ารู้เรื่องพอแล้วฮะ โอเคเก่งมาก ตามนั้น นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ มาดูตัวอย่าง 6.3 นะครับ ตัวอย่าง 6.3 โจทย์ให้อะไรมานะครับโจทย์ให้มวลมานะครับก็ให้มันเป็นตันอีกแล้วนะครับตันก็คือ 1,000 กิโลกรัมถูกไหมครับ ก็ 1.5 คูณ 10กำลัง3นั่นเองนะครับ10กำลัง3ก็ออกมาเป็นกิโลกรัมนะครับ เนี่ยความเร็วหลอกมาทั้งสองอย่างเลยนะครับความเร็วเท่านี้นะครับ เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งแสดงว่า u เท่ากับ0นะครับ v เท่ากับเท่าไหร่นะ20เนาะเพราะข้างล่างมันบอกแล้วเลขมันซ้ำๆแล้วด้วย นะครับเนี่ยมันบอกแล้ว20อย่างนี้เขาถามหาโมเมนตัมที่เปลี่ยนไป นะครับนักเรียนก็จะเลือกรูปไหนโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปคือตัวอะไรเดลต้า P นะครับเดลต้า P ก็คือ mv ลบ mu เห็นไหมฮะต้องดูว่าโจทย์เขาถามอะไรนะครับเขาถามโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปโจทย์ให้มวลมากับให้ความเร็วมา2อันก็คือ v กับ u นะครับให้ v กับ u มา เขาถามเดลต้า P ก็ต้องเอา mv ลบ mu ทีนี้มีปัญหานิดนึงก็คือว่ามันต้องใส่เครื่องหมายด้วยแต่เผอิญมันไปทางเดียวกันเครื่องหมายก็เหมือนกัน นะครับใส่เครื่องหมายของความเร็วด้วย นะครับแล้วก็จะออกมาเท่านี้ โอเคนะครับเขาก็คูณเลขเท่านี้เองนี่คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปนะครับ ต่อมาเขาถามแรงที่กระทำนะครับแรงที่กระทำก็คือซิกมา F นั่นแหละ ถ้าถามแรงที่กระทำนักเรียนก็ต้องไปดูโจทย์ว่าเขาต้องให้เวลามานะครับ ถามแรงที่กระทำสูตรก็แบบนี้นะครับถามหาซิกมา F เมื่อกี้เธอรู้เดลต้า P ไปแล้วใช่ป่ะครับ ก็เอาแค่เดลต้า T มาหารเดลต้า P เท่านั้นเองเธอได้เดลต้า P ไปแล้ว นะครับ เดลต้า P มีค่าเท่ากับ 30,000 ใช่ป่ะครับแล้วเดลต้า T คือเวลาโจทย์ให้มา10วินาทีก็มาหารกัน นะครับก็ได้แรงลัพธ์ออกมา โอเคนะไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยาก ข้อนี้ดูดีๆนะครับตัวอย่าง 6.4 ดูดีๆนะฮะ ตัวอย่างนี้ครับเรื่องนี้มันไม่ยากแต่มันจะผิดเรื่องทิศนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติ u นะครับเราให้ทิศพุ่งเข้านะครับอย่างนี้ คือพุ่งเข้า นะครับพุ่งเข้าเราให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วถ้ามันพุ่งออกมานะครับพุ่งออก นะครับเราก็ต้องให้เป็นเครื่องหมายลบ คือมันมีเรื่องเครื่องหมายด้วย นะครับเรื่องเครื่องหมายด้วย โอเคนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับพุ่งเข้าพุ่งออกด้วยอัตราเร็วเท่ากันนะครับอัตราเร็วเท่ากัน ก็คือพุ่งเข้าด้วยอัตราเร็ว6เหมือนกันแต่มันคือบวก6แต่พุ่งออกเราต้องให้เป็นลบ6นะครับ ลบ6โอเคนะเนี่ยคือสิ่งที่จะผิด นะครับ เขาถามเหมือนเดิมนะครับเขาถามโมเมนตัมที่เปลี่ยนไป นะครับโมเมนตัมของลูกฟุตบอลที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่าไหร่ นะครับโอเคนะมันจะผิดแค่เครื่องหมายเท่านั้นเอง สังเกตดีๆนะครับพุ่งออกเป็นเครื่องหมาย ติดลบเห็นป่ะครับ ถ้าเธอไม่ใส่เครื่องหมายติดลบปุ๊บเวลาคูณกันมันจะได้ศูนย์ทันทีถูกไหมฮะ ก็คือ6คูณ 0.4 ก็ได้ 2.4 อย่างนี้ใช่ป่ะครับมันก็จะกลายเป็น 2.4 ลบ 2.4 ใช่ไหมครับ ถ้าเธอไม่ใส่เครื่องหมายลบ แต่ถ้าเธอใส่เครื่องหมายลบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นลบ 2.4 ลบด้วย 2.4 ถูกไหมครับมันก็จะได้ลบ 4.8 ลบ 4.8 หมายความว่าอะไรหมายความว่าโมเมนตัมเปลี่ยนไป 4.8 นะครับทิศพุ่งออกเนี่ยครับเพราะเครื่องหมายมันเป็นลบ ทิศมันพุ่งออก เราจะกำหนด เข้าเป็นบวกเข้าเป็นลบก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เพียงแต่เดี๋ยวเราคิดออกมาได้เครื่องหมายไหนเราก็เอาตามที่เรากำหนดเองเราเป็นคนกำหนดได้เอง เราจะกำหนดพุ่งเข้าเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ นะครับแต่ถ้าพุ่งเข้าเป็นบวกแล้วพุ่งออกต้องเป็นลบ ถ้าพุ่งเข้าเป็นลบพุ่งออกก็ต้องเป็นบวก โอเคนะ นี่ครับมีแค่นี้นะครับตัวอย่าง มีใครจะถามอะไรไหม ไม่ถามนะครับวันนี้มีแบบหัดนะครับสอนไม่นานสอนแป๊บเดียว มีแบบหัดให้ทำทั้งหมด4ข้อนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีละข้อ นะครับแบบหัด4ข้อ ดูข้อแรกนะครับโจทย์ให้มวลมานะครับ โจทย์ให้ อัตราเร็วคงตัวมา ไปชนผนังแล้วก็ดอนกลับมาทิศทางเดิมอัตราเร็วเดิม แต่ที่ตรงข้ามก็แสดงว่าเหมือนตัวอย่างอะไรเลย เหมือนตัวอย่าง 6.4 เลยอันนี้นะครับ ข้อนี้เหมือนตัวอย่าง 6.4 เลย6ตัวอย่าง 6.4 เลยนักเรียนดูตัวอย่าง 6.4 ทำตามเลยครับ นะครับ เหมือน 6.4 เดะเลย นะครับนักเรียนตอบอย่าลืมตอบทิศนะครับ ตอบทิศด้วยว่าพุ่งเข้าหรือพุ่งออกจากกำแพงนะครับ โอเคนะ ต่อมาดูข้อ2นะครับข้อ2ให้มวลลูกฟุตซอลมานะครับ ให้ความเร็วมานะครับความเร็ว ตอนเริ่มต้นเป็น u รู้ได้ไงว่าตอนเริ่มต้นเป็น u เพราะว่ามันมีให้ลูกฟุตซอลหยุดนิ่ง แสดงว่าความเร็วตอนหลังเท่ากับ0ถูกไหมครับ ความเร็วตอนแรกให้เป็น u มานะครับความเร็วตอนหลังให้เป็น0เพราะลูกฟุตซอลหยุดนิ่ง นะครับแล้วก็ให้ตัวแปรมาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่1วินาทีก็คือให้เดลต้า t มาเท่ากับ1วินาที ถามหาแรงเฉลี่ยก็ให้มาครบแล้ว นะครับถามหาแรงเฉลี่ยก็คือถามหาซิกมา F นั่นเอง นะครับนักเรียนไปดูสูตรเมื่อกี้นะครับที่เราให้ไว้แค่3สูตร นะครับถามหาแรงเฉลี่ยใช้สูตรไหนนะครับ โอเคนะ ครูไล่ตัวแปรให้ครบหมดแล้ว ต่อมานะครับ ดูข้อ3นะครับ ให้มวลมานะครับให้มวลมา m มวล ให้อัตราเร็วมา ไปกระทบแล้วก็ดอนอีกนะครับกระดอนกลับมา ด้วยอัตราเร็วเดิมอย่าลืมเครื่องหมายนะครับอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบนะ ถ้าแรงเฉลี่ยที่กระทำต่อผนังเอาให้แรงมาแล้ว ถามหาช่วงเวลา นะครับให้แรงมาแรงมาก็คือซิกมา F ให้ซิกมา F มาแล้วครับ ถามหาเดลต้า T ให้ U มาแล้ว นะครับแล้วก็ให้ V มาแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ U เป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับ ถ้า U เป็นบวก V ต้องเป็นลบนะครับเพราะมันกระดอนถ้า U เป็นลบ V ต้องเป็นบวกนะครับ โอเคนะเรื่องนี้ไม่ยากนะครับออกข้อสอบบ่อยด้วยนะครับ เธอจะผิดแค่เครื่องหมายเท่านั้นเอง เธอลบแล้วได้เป็นศูนย์นะเธอลังเลเลยครับเพราะว่าเธออาจจะใส่เครื่องหมายผิด นะครับดูเช็คดูดีๆต่อมาข้อสุดท้ายข้อ4นะครับข้อ4ถามเยอะหน่อยโจทย์ให้มวลมา4กิโลกรัม ให้อัตราเร็วคงตัว ให้ u มานะครับ ชนกำแพงในแนวดิ่งและกระดอนกลับมาด้วยความเร็วเดิมก็ให้ v มาเท่าเดิมนะครับทิศตรงข้ามโจทย์ชอบถามแบบนี้ นะครับ โจทย์ถามข้อกอไก่เดลต้า P มีค่าเท่าไหร่โมเมนตัมที่เปลี่ยนไป นะครับ ข้อขอไข่ถามแรงเฉลี่ยนะครับคือทำหาซิกมา F ให้ delta T มานะครับให้ delta T มา โอเคไหมฮะ มีใครสงสัยไหม ไม่ยากนะครับไม่ยาก นะครับไม่ยากเดี๋ยวก็ให้เวลานะครับเมื่อเช้าครูเช็คกันบ้านแล้ว นะครับเห็นส่งมาไม่กี่คนนะครับก็เลยจะสอนแค่หัวเรื่องเดียวแล้วก็ให้เคลียร์งานซะให้หมดนะครับ งานแต่ละอาทิตย์จะได้ไม่ค้างนะ ถ้าไม่มีใครถามครูหยุดบันทึกนะครับ